สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผมอาจารย์ฮาร์ดอาจารย์ชยานนท์อวิกุลประเสริฐกับรายการ Heart of Sport นะครับ วันนี้นะครับเช้า ก็อากาศที่จังหวัดนครพนมก็ไม่ค่อยหนาวเย็นสักเท่าไหร่แล้ว <coughs> นะครับเช้านี้ก็ประมาณ 8 นาฬิกา อุณหภูมิก็เหลือ ประมาณ 21-22 องศาก็อุ่นมาประมาณ 2 วันแล้วนะครับตั้งแต่วัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับอุณหภูมิก็อุ่นขึ้นมานะครับก็ไม่หนาวเท่าไหร่วันนี้ประเด็นที่จะมาพูดถึง ก็จะมาพูดเกี่ยวกับการกลับมาแพร่ระบาดอีกครั้งของ เชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 นะ ก็อะไรอ่ะสคบก็ไม่ใช่ระลอก2ระลอกใหม่ผมว่ามันแล้วมันต่างกันตรงไหน นะจะเป็นระลอก2หรือระลอกใหม่ก็กลับมาแพร่ระบาดแต่คราวนี้หนักกว่าครั้งแรกนะครับ หนักกว่าครั้งแรกครั้งแรกนี่ เรายังมีผู้ติดเชื้ออยู่แค่ประมาณเท่าไหร่59หรือ60คน เราก็สั่งปิด ล็อกดาวน์หลายจังหวัดแล้วก็ล็อกดาวน์ประเทศแต่ระลอกนี้นะครับผมก็ไม่ได้โทษ แรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาหรือพม่า ที่เอาเชื้อไวรัสโควิด -19 กลับมาแพร่ระบาดอีกครั้งนะครับโอ้โหตอนนี้ แตะเป็นหลักพัน พันกว่าคนอะไรกันเข้าไปแล้ว นะ ก็ต้องโทษคนที่ มีส่วนช่วย พาแรงงานต่างด้าว กลับเข้ามาเพราะตอนระบาดครั้งแรกเนี่ย หลายกิจการเขาก็ปิดทำการ ก็ทำให้ แรงงานต่างด้าวไม่ว่าจะเป็นชาวพม่าชาวเขมรชาวสปป.ลาวเขาก็ต้องกลับประเทศเขา แต่คราวนี้พอ สถานการณ์ในประเทศไทยมัน คลี่คลายลงไป แรงงานพวกนี้เขาก็หาช่องทาง กันกลับเข้ามาเพราะฉะนั้น เขาก็ต้อง อะไรอ่ะ หาเลี้ยงปากท้องหาเลี้ยงครอบครัวเขา ก็ต้องดิ้นรนกันแต่คราวนี้การกลับเข้ามาเนี่ยมันผิดกฎหมายมันผิดอะไรเงี้ย มันก็เลย แล้วช่วงก่อนที่ จะแพร่ระบาดในเมืองไทยในระลอกที่2เนี่ย ประเทศพม่าหรือเมียนมาเนี่ยเขาก็โอ้โห จากหลักร้อยเขาก็ขึ้นมาเป็นพันๆคน ตามชายแดนเนี่ยมันก็เลยทะลักกันกลับเข้ามาที่ประเทศไทยก่อนหน้านั้นก็ที่ จังหวัด อะไรอะเชียงใหม่เชียงรายก่อนจังหวัดตากก่อนนะครับแต่คราวนี้มันโอ้โหเข้ามาถึง แทบจะ ใจกลางประเทศไทยนะครับติดกับเมืองหลวงกรุงเทพมหานครก็คือจังหวัดสมุทรสาคร นะตอนนี้ก็สั่ง ปิดจังหวัดล็อกดาวน์ไป2จังหวัดตามที่ผมตามข่าวนะครับก็มีจังหวัดสมุทรสาครกับจังหวัดระยอง ที่จังหวัดนครพนมเนี่ยผู้ว่าราชการเขาก็ สั่งแล้วนะครับถ้าใครมาจาก2จังหวัดนี้คือระยองกับสมุทรสาครเนี่ยถ้าจะเข้าพื้นที่จังหวัดนครพนมเนี่ย ต้อง ให้กักตัวก่อน14วัน นะเพราะฉะนั้น รอบนี้หนักแล้วมันสะเทือนกับวงการกีฬายังไงพอระลอกเนี่ยเอาง่ายๆ นะ ไอการแข่งขันเทควันโดชิงแชมป์ประเทศไทย เมื่อต้นเดือน ไม่ใช่ต้นเดือนดิประมาณกลางๆเดือนธันวาคม ที่ผ่านมานะที่จังหวัดนครราชสีมาเทอร์มินอล 21 เป็นสถานที่จัดการแข่งขัน ทีแรกตอน ผมก็ตามข่าวอยู่นะครับตอนแรกก็ อะไรช่วงเช้าก็ประกาศว่านักกีฬาที่มาจากจังหวัดสมุทรสาครห้ามเข้าพื้นที่การแข่งขัน นะ แต่พอตกช่วงเที่ยง <laughs> ช่วงบ่ายประกาศงดจัดการแข่งขันแล้วนักกีฬาเขาเดินทางมาจากทั่วประเทศแล้วอ่ะจังหวัดไกลๆอย่างเงี้ยนะทางภาคเหนือภาคใต้โอ้โห เสียหายนะครับ เสียหายค่าเดินทางค่าที่พักอะไรจองไปแล้วอะไรไปแล้ว นะอย่าง ครูผู้ฝึกสอนของจังหวัดนครพนมอย่างเงี้ยจังหวัดมุกดาหารเงี้ยที่ผมสนิทรู้จักเนี่ยโอ้โหเดินทางไปถึงแล้ว ปรากฏว่าเด็กไม่มีแข่ง นะครับแข่งไม่ได้ก็ต้องเดินทางกันกลับเรื่องค่าที่พักอะไรที่จองกันไปแล้วมัดจำกันไปแล้วก็ ยังเอาคืนกันไม่ได้ก็กำลังติดต่อประสานงานอะไรกันอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ระลอกเนี่ย ระลอกที่2เนี่ยผมว่ามันหนักกว่า ระลอกแรกมากซึ่งมันจะสะเทือนกับวงการกีฬา เกือบทุกชนิดนะ ถูกงดจัดการแข่งขันไปบ้างแล้วถูกเลื่อน การแข่งขันอย่างไม่มีกำหนด แล้วเดี๋ยว ไอ้การแข่งขัน รายการใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวไปช่วงปลายมกราเนี่ยตั้งแต่วันที่21มกราไปเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็จะมีการแข่งขัน กีฬาเยาวชนแห่งไม่ใช่เยาวชนกีฬาแห่งชาติ รอบคัดเลือกนะภาค3ของทางโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยภาคอีสานเนี่ย ที่จังหวัดชัยภูมิ ก็ไม่รู้ ว่าทางเดี๋ยวทางการกีฬาแห่งประเทศไทยจะ กำหนดนโยบายออกมาอย่างไรจะเลื่อนกันอีกไหมเพราะนี่ก็เลื่อนไปแล้วครั้งหนึ่งนะแล้วไอ้กีฬาที่จะต้องมีถัดไปเนี่ยอย่างกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ที่จังหวัดตราดเดือนเมษาก็ต้องดูระยะยาวตอนนี้ก็ต้องตาม วันต่อวันกันเลยนะครับ อย่างผมเนี่ยจะกลับบ้านนครปฐมช่วงปีใหม่ก็คงกลับไม่ได้แล้วเพราะเป็นพื้นที่สีส้มเพราะนครปฐมตอนนี้ก็ล่าสุดก็ประมาณ14คนเข้าไปแล้วนะตอนนี้พื้นที่สีแดงมีอยู่2จังหวัดนะครับก็ สมุทรสาครกับระยองแล้วก็มีอะไรสีส้มก็อย่างนครปฐมราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรปราการกรุงเทพอะไรเงี้ยนะส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานตอนนี้ก็เท่าที่ทราบนะครับก็จะมีอะไร โคราชนครราชสีมา ขอนแก่น อุดร ชัยภูมิ นะประมาณเนี้ย 4-5 จังหวัดแต่ยังไม่มีคำสั่งปิดจังหวัดล็อกดาวน์อะไรนะครับในโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพราะฉะนั้นผมก็เลยวางแผนกันกับภรรยา <laughs> ว่าคงต้องหาอะไรอะ เที่ยวทางภาค อีสานกันแทนเพราะว่าคงไม่ได้กลับบ้านเกิดจังหวัดนครปฐมในช่วงปีใหม่แล้วเพราะว่าถ้ากลับไปก็ เสี่ยงที่จะ พาลูกๆนะครับไปเข้าพื้นที่อันตรายแล้วกลับมาก็ไม่รู้ว่าณตอนนั้นอาจจะต้องกักตัวอีก14วันหรือเปล่าก็เลยหาเที่ยวกัน ใน ภาคอีสานกันแทนแล้วกัน นะ ก็เซฟเพราะฉะนั้น ต้องตามข่าววันต่อวันกันเลยนะครับ สำหรับสถานการณ์ โควิด -19 รอบเนี้ย ซึ่งมันสะเทือนวงการกีฬา นะ ทั่วโลกจริงๆนะโดยเฉพาะในประเทศไทยตอนนี้ใครจะจัดการแข่งขันอะไรยังไม่ได้ยังพื้นที่กลุ่มไอ้สีแดงเนี่ยยังไงก็ปิดส่วนสีส้มเนี่ยนะนครปฐมอะไรเงี้ยที่ผมตามข่าวๆพวกอาจารย์แล้วก็ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆเนี่ยนะสถานประกอบการการออกกำลังกายอะไรทั้งหลายแหละก็โดนสั่งปิดหมดให้งดกิจกรรมกีฬาส่วนในพื้นที่สีเหลืองนะก็ให้เว้นระยะห่างให้มีมาตรการคุมเข้ม นะส่วนพื้นที่สีเขียวก็ให้ช่วยกันดูแลสอดส่อง กันให้ดีๆนะเพราะฉะนั้นโอ้สะเทือนกันจริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นกีฬาชนิดใดอะไรยังไงก็แล้วแต่อย่างฟุตบอลถ้าใครตามเนี้ย ในประเทศอังกฤษเนี่ยระบาดหนัก ทีแรกก็เริ่มให้คนเข้าสนามได้เท่าไหร่กี่พันคนอะไรคนตอนนี้บางเมืองนะบางจังหวัดเขาก็ห้ามอีกแล้วอย่างกรุงลอนดอนเนี่ยประเทศอังกฤษเนี่ยทีแรก ให้เข้าสนามได้เข้าได้อยู่ประมาณอาทิตย์กว่าๆเกือบ2อาทิตย์แล้วก็ถูกสั่งอีกนะก็เตะกันแบบไม่มีผู้ชมกันอีกรอบ แต่บางเมืองอย่างเมืองลิเวอร์พูลเนี่ย ลิเวอร์พูลเอเวอร์ตันเนี่ยยังมีผู้ชมเข้าไปชมในสนามได้เพราะฉะนั้น รอบนี้หนักจริงๆนะครับก็ดูแล ป้องกันตัวเองนะครับเบื้องต้นก็กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับหน้ากากอนามัยแล้วก็เจลล้างมือ เฟซชิลอะไรก็ใส่กันนะป้องกันการ รับเชื้อไวรัส นะโควิด -19 เข้าสู่ร่างกายเราหลักๆอย่างที่เขาบอกอ่ะก็คือทางอะไรตานะครับบางทีขยี้ตาอะไรเงี้ยมือเปื้อน จมูกแล้วก็ปากนะเพราะว่าเชื้อมันจะเข้าไปทำลายปอดนะ ใครไปออกกำลังกายอะไรก็นะ ใส่ป้องกันตัวเองอยู่กันระยะห่างๆคนไม่รู้จัก ถ้ารู้จักกันสนิทกันคิดว่าไม่มีเชื้อเราก็ ทำตัวตามปกติไปก่อนในพื้นที่สีเขียวนะ ส่วนไอ้อะไรเงี้ยไม่รู้จักกันก็ social distancing ใส่หน้ากาก ออกกำลังกายหรือวิ่งอะไรเงี้ยนะก็คอยอะไรอ่ะเปิดนะครับให้ออกซิเจนเข้ามาอย่าให้คาร์บอนมันไปค้างอยู่ที่หน้ากากเยอะเกินไป ส่วน นักกีฬาก็ต้องอะไรอ่ะ คงสภาพ นะความฟิตซ้อมของร่างกายเอาไว้ ก็มาลุ้นกันดูนะครับว่าประเทศเราจะ เอาตัวรอดในระลอกที่2ของโควิด -19 นี้ได้หรือไม่ก็เอาใจช่วยนะครับสำหรับ ชาวไทยนะครับแล้วก็ชาวโลกทั้งโลก จะไปหวัง รอพึ่ง รัฐบาลหรือวัคซีนเพราะตอนนี้ก็ได้ข่าวว่ามันเริ่มกลายพันธุ์อีกแล้วอะนะไปเป็นตัวที่2ตัวที่3อะไรของมันแล้วมันก็ต้องเอาตัวรอดของมันนะครับเพราะว่าเชื้อไวรัสมันก็เป็นสิ่งมีชีวิต นะเพราะนั้นก็ฝากเอาไว้ นะรักษาสุขภาพกันด้วยเพราะว่าเข้าช่วงหน้าหนาวเนี่ยมัน <laughs> เห็นเขาบอกว่าเชื้อไวรัสมันชอบ มันตายยากมันไม่เหมือนหน้าร้อนหน้าร้อนมันเจออุณหภูมิความร้อนเข้าไปบางทีมันยังขยายพันธุ์ยากนะครับเจอช่วงหน้าหนาวเข้าไปเนี่ยมันแพร่กระจายเร็ว นะก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับในช่องทาง Facebook และก็ YouTube นะ ในรายการ Heart of Sport ให้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็ลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ Yes.